สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงสมศรี ชมที จะบรรยายธรรม เรื่อง อายุไข วันนี้ก็วันที่25 เดือน 10 66 เรื่องอายุไข โบราณท่านกล่าวไว้ว่า10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีเกี้ยวสาวบ่เบื่อ30 ปี สู้เสือทุกท่า40 ปี ลาเมื่อก่อนไก่50 ปี กลับมาทอดขลุ่ย60 ปีเป่าขลุ่ยบ่ดัง70 ปีเดินทางบ่ตรง80 ปี ลงกินบ่ได้90 ปี ขี้ไหลบ่ฮู้100 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตาย อธิบายว่าไอ้10 ปีเนี่ยนะเด็ก10 ปีนี่อาบน้ำหนาวไม่เป็นนะหนาวไม่เป็นแล้วอาบลงไปหนาวไม่เป็นเด็ก20 ปีนี่ก็เกี้ยวสาวบ่เบื่อนะฮะเล่นสาวเล่นบ่าวเนี่ยบ่เบื่อเลยคุยกันนุ่งนิ่งยงยิงคุยกันไปเนี่ย20 ปี30 ปีสู้เสือทุกท่านี่ก็ สู้ทุกท่านะ40 ปี ลาเมื่อก่อนไก่เอาว่าไป50 ปีเป่า กลับมาทอดขลุ่ย50 ปีเริ่มชราภาพแล้วนะเริ่มแก่ตัวลงแล้วนะ60 ปีเป่าขลุ่ยบ่ดังนะ70 ปี เดินทางบ่ตรงเดินเซนะเดินเซทะเลถลาย70 ปีเดินทางเดินเหมือนคนเมานะคนเฒ่านะ70 ปี80 ปี ลงกินบ่ได้คือบางทีกินข้าวไม่ได้ต้องให้ลูกหลานป้อนลูกหลานหยอดน้ำ น้ำข้าวต้ม90 ปีขี้ไหลบ่ฮู้ขี้แตกขี้แตนบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว90 ปีนะ100 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายเนี่ย นี่บทธรรมสอนใจเพื่อให้เรารู้ว่าอายุของเรา มันแก่ชราภาพลงเรื่อยๆนะ คนเฒ่าคนชราก็ธรรมดานะต้องให้ลูกหลานดูแล พอตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ดูแลลูกหลาน นะก็เปลี่ยนกันดูแลนะ ส่วนใครจะไม่ดูแลใครก็ว่ากันไปนะ ครับก็ฝากธรรมะไว้เท่านี้นะบัดนี้